สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ กับโครงการก่อสร้างบ้านนะครับ บ้านสองชั้นนะครับ กับโครงการบ้านกรสิริจังหวัดเชียงรายนะครับ บ้านตรงนี้อยู่ใกล้กับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย หรืออบจ.เชียงรายนะครับ และอีกจุดสำคัญหนึ่งก็คือใกล้กับ5แยกพ่อขุนจังหวัดเชียงรายนะครับ ตรงนี้เป็นเฟสแรกนะครับ ที่เราก่อสร้างเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ รูปแบบการก่อสร้างที่จะเริ่มขึ้นตรงนี้ก็คือ คล้ายๆแบบนี้นะครับ ทรงบ้านจะคล้ายแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สำหรับบ้านตรงนี้จะเป็น บ้าน2ชั้นนะครับ ที่ดินเริ่มต้นที่50ตารางวานะครับ ชั้นบนมี3ห้องนอนนะครับ มี1ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะครับ และก็1ห้องน้ำรวมสำหรับห้องนอนเล็กนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้คือทางเข้านะครับ เนี่ยครับ ถนนที่คอนกรีตนะครับ รถสวนกันได้สบายนะครับ เนี่ยครับ บ้าน2ชั้นนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ ที่ดินเริ่มต้นที่50ตารางวานะครับ เนี่ยครับ ราคาขายอยู่ที่3,100,009 บาท100,000ราคาขายอยู่ที่ 3,190,000 บาทนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ ภายในนะครับสำหรับตรงนี้คือห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ขนาดห้องนอนใหญ่นะครับ ก็มีห้องน้ำในตัวนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กมี1ห้องนอนนะครับ ครับ เนี่ยครับ อันนี้ห้องนอนเล็กห้องที่3นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ เนี่ยครับ เดินออกมาก็เป็นบันไดนะครับ ลงสู่ชั้นล่างนะครับ เราไปดูชั้นล่างกันนะครับ ราคาขายที่ 3,190,000 บาทนะครับ บ้าน2ชั้นนะครับ โครงการบ้านกรสิริ สนามกีฬากลาง ติดกับโรงเรียนองค์การบริหารจังหวัดเชียงราย อบจ.เชียงรายนะครับ ในเขตตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ เนี่ยอำเภอเมืองนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงรายนะครับ นี่ครับ อันนี้คือห้องโถงชั้นล่างนะครับ ลงมานิดหนึ่งก็เป็นห้อง รับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้ เป็นห้องโถงชั้นล่างนะครับ ครับ บันไดขึ้นชั้นที่2นะครับ โครงการนี้ก่อด้วยอิฐมอญแดงนะครับ แข็งแรงนะครับ ทนนะครับ แล้วก็เย็นครับ นี่ครับ ท่านที่สนใจนะครับ สนใจอยากได้บ้านพร้อมอยู่นะครับ โครงการบ้านกรสิริจังหวัดเชียงรายนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ 0869146552 นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0896367998 นะครับ หรือเข้าไปดูในเพจนะครับ บ้านกรสิริจังหวัดเชียงรายนะครับ หรือเพจชยพลบ้านและที่ดินเชียงราย หรืออีกเพจหนึ่งนะครับ ที่ดินโฮมเชียงรายนะครับ เนี่ยครับ นี่คือโครงการก่อสร้างบ้าน2ชั้นนะครับ บ้านกรสิริใกล้กับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายหรืออบจ.นะครับ บ้าน2ชั้นนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 3,190,000 บาทนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียม ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนองนะครับ ดำเนินการเรื่องเอกสารสำหรับสินเชื่อแบงก์ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีทุกกรณีนะครับ โครงการนี้เปิดจองนะครับ เริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะครับ พิกัดตรงนี้ ห่างจาก5แยกพ่อขุนจังหวัดเชียงรายประมาณ 1.5 กิโลนะครับ ใกล้เคียงก็มีร้านสะดวกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นไม่ว่าจะเป็นห้างโลตัสนะครับ พิกัดตรงนี้ใกล้กับสนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายประมาณ 4 กิโลนะครับ ใกล้กับท่ารถบขส.ประมาณ 4 กิโลเหมือนกันนะครับ ใกล้ห้างบิ๊กซีนะครับ ใกล้ห้างเซ็นทรัลนะครับ ใกล้โรงเรียนนะครับ พิกัดตรงนี้อยู่ใกล้กับ โรงเรียนอบจ.จังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ โทรสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ 0869146552 นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0896367998 นะครับ ขอบคุณครับ